วันนี้เป็นวันพฤหัสบดีที่ 30 เดือนมกราคม 2568 คุณโยมนางสาวกรรณิการ์ แซ่เจียได้มาทำบุญตักบาตรวันนี้ อาตมาภาพขอบารมีหลวงพ่อพระเจ้าใหญ่อินแปลงปกปักรักษา คุณโยมนางสาวกรรณิการ์ แซ่เจียพร้อมด้วยคุณโยมชาญวิทย์ ใจชอบ และก็เด็กชายธีรณัฐใจชอบวงเล็บกังฟู ขอบารมีหลวงพ่อพระเจ้าใหญ่อินแปลงปกปักรักษาคุ้มครอง ขอมีพลามัยแข็งแรงอยู่เย็นเป็นสุขมีความสุขความเจริญ เจริญด้วยพลามัยเจริญด้วยโภคสมบัติทรัพย์สินเงินทอง อายุวรรณะสุขะพละทุกทิพาราติการทุกเมื่อเจริญสาธุสาธุพร้อมด้วยตระกูล ใจชอบตระกูลแซ่เจียตระกูล
ใช่ค่ะ
ชัยนันท์
นะคะ
ตระกูลชัยนันท์
บัวอ่อนค่ะปานีบัวอ่อน
บัวอ่อนคุณบัวอ่อนพี่น้องจาก
จาก
ทางภาคใต้ ภาคเหนือเนาะ
ภาคเหนือ
สาธุสาธุพี่น้องก็สมพลังบุญที่ให้นะ มีพลามัยแข็งแรงสาธุสาธุยะถาวาริวหาปูราปาริปูเรนติสาครัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ โสยถา
สัพพิติโย
วิวัจจันโตสัมมา
วิ โลโก วินาศโตมาเตภวัตวันตรายโย สุขีที อายุโกภวะอภิวาทนาสีเลียสเนจังโมทาปจายโนจัตตารโอธรรมาวันทันติอายุวันโนสุขัง ปาลัง